สวัสดีครับกับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรตั้งปณิธานอารีครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอขิมที่ร้าน Khimthai Dontrithai รุ่นไม้แก้วป่านะครับ ขิมคางหมูนะครับ วันนี้ก็ มาดูกันนะครับว่าไม้แก้วป่ามันมีลักษณะอย่างไรนะครับ ผมขออนุญาตยกออกมาให้ ทุกท่านได้ชม ลักษณะของไม้แก้วป่านะครับ นี่คือความเข้มของสีไม้แก้วป่าที่เป็นสีเหลืองเข้มนะครับ เนื้อไม้เป็นสีเหลืองสวยมากนะครับ ซึ่ง ความพิเศษของไม้แก้วป่านั้นนะครับ ถ้าสังเกตแล้วนะครับ ตัว เนื้อไม้นะครับจะมีความเงาความวับของของความมันของเนื้อไม้ เวลาเราทำเสร็จลงแลกเคอร์เสร็จเนี่ยเห็นไหมครับ ความเงาของเนื้อไม้จะจะจะขึ้นได้เร็วมากเห็นไหมฮะ นะครับ ในส่วนของตัว body ทั้งหมดจะเป็นไม้แก้วทั้งหมดนะครับผมมีก็น้ำหนักก็มีหนักความหนักพอสมควรต่างจากขิมทั่วไปนะครับ ในส่วนของหย่องพาดเห็นไหมฮะหย่องพาดเราทำเป็นหย่องสองชั้นนะครับ เพื่อใส่หย่องเสริมได้นะครับหย่องพาดเป็นไม้แก้วป่าเช่นกัน ในส่วนของหย่องนะครับหย่องหรือนมนมเสียงนะครับที่มีเจ็ดนมเนี่ยนะครับหย่องที่เราที่เราใช้ทำนะครับ ก็จะทำจากไม้แก้วป่าเช่นกันเห็นไหมครับเพื่ออะไรนะครับ เพื่อความนุ่มของเสียงและความไพเราะของเสียงนะครับ ฐานหย่องเสริมด้วยไม้มะริด นะครับ ไม้มะริดคือคุณสมบัติก็คือมีความยืดหยุ่นสูง แล้วก็ในการซับเสียงของคุณภาพของเสียงเนี่ยมีความซับเสียงได้ดีที่สุดนะครับ เลยทำให้เสียงของไม้แก้วป่าเนี่ยดีกว่าขิมรุ่นอื่นๆมากนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิต เสียงให้ฟังทีละแถวแถวเสียงสูงก่อนนะครับ ต่อไปเสียงกลาง เสียงต่ำนะครับ ฝั่งขวา นะครับ เห็นไหมเดี๋ยวผมจะลองตีตั้งแต่เสียงต่ำมาหาเสียงสูงนะครับ จะให้ทุกท่านได้ชมว่าเสียงเนี่ยมันมีความ balance กันมากนะครับ โอเคนะครับ ผมจะพลิกให้ดูนะครับว่าอ่าตัวเนื้อไม้มีความสวยแล้วก็ตำหนิแทบจะไม่มีเลยครับของเนื้อไม้เราคัดในส่วนของเนื้อไม้ที่สวยที่สุดมาทำนะครับ ถ้าไม้มีตามีติดแก่นอะไรบ้างเราก็จะจะไม่ใช้มาทำนะครับ เพราะว่าเราต้องการความสวยแล้วก็คุณภาพของเสียงที่ดีที่สุดจริงๆนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอในขิมไม้แก้วป่าในแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ